ทุกคนทราบกันไหมว่าอโมริมเป็นผู้จัดการทีมที่แพงที่สุดเป็นอันดับ 3 ตลอดกาลของโปรตุเกส รูเบน อโมริม ว่าที่ผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคนปัจจุบัน ในช่วงค้าแข้งอโมริมเล่นในตำแหน่งกองกลาง สามารถคว้าแชมป์รายการสำคัญต่างๆ ได้ถึง 10 รายการ หลังจากแขวนสตั๊ดเริ่มอาชีพโค้ชที่คาซาเปียในปี 2018 ได้รับการแต่งตั้งเป็นหัวหน้าโค้ชที่บราก้าบีในเดือนธันวา 2019 และพาทีมคว้าแชมป์ลีกคัพในปี 2020 ในเดือนมีนา 2020 อโมริมได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้จัดการทีมที่สปอร์ติ้ง เขาพาสโมสรคว้าแชมป์ทาคาด้าคัพแชมป์ลีกได้ถึง 2 สมัย ทำให้การรอคอยในการคว้าแชมป์ลีก 19 ปีของสโมสรสิ้นสุดลง และเขายังเป็นผู้จัดการทีมแห่งปีของลีกโปรตุเกสประจำปี 2020 ถึง 2021 ต่อมาเขาพาทีมคว้าแชมป์ลีกอีกครั้งใน 2023 ถึง 2024 สำหรับผลงานรูเบน อโมริม เป็นอีกหนึ่งกุนซือที่มีสไตล์การเล่นที่ดุดัน สำหรับฤดูกาลปัจจุบัน 2024 ถึง 2025 สปอร์ติ้งลิสบอนชนะไปถึง 9 นัด มี 27 คะแนน นำจ่าฝูง รวมถึงทำไปแล้ว 30 ประตู เสียเพียง 2 ประตูเท่านั้น ทุกคนมีความเห็นยังไงครับ แสดงความเห็นใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ